สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแยกให้ขาดระหว่างคำว่าเสียงดังฟังชัดกับคนขี้โวยวาย อ่ะเวลาที่การที่เรามีเสียงจะดังจะเบาจะเร็วจะช้าไม่นับเส้นเสียงไม่นับเนื้อเสียงนะคะเสียงดังเบาเร็วช้านั้นเกิดจากอะไร เกิดจากการเลี้ยงดูนะคะเกิดจากการเติบโตในบริบทรอบข้างของการใช้ชีวิตคือเนื้อเสียงเนี่ยไอตัวเนื้อเสียงเส้นเสียงเนี่ยมาจากพันธุกรรมนะคะเราอาจจะเคยได้ยินรับโทรศัพท์แล้วเฮ้ยทำไมนึกว่าเพื่อนเราก็เรียกเลยเอ้ยมึงนู่นนี่อ้าวตายเป็นแม่เพื่อนขอโทษค่ะคุณแม่เพราะเส้นเสียงเขาเหมือนกันทั้งบ้านอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นพันธุกรรม แต่ลักษณะการพูดดังเบาไม่ใช่พันธุกรรมแต่เกิดจากการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน อบรมอย่างไร เช่นบางทีไม่ใช่อบรมจากทางตรงการอบรมที่มาในลักษณะของการสร้าง character ของมนุษย์หรือสร้างบุคลิกของมนุษย์เกิดจากการอบรมที่มาเป็น character ของมนุษย์เกิดจากการอบรมทางอ้อมซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่ทางตรงไม่ใช่มาบอกลูกเลยว่าเป็นงี้เกิดจากการเห็นเช่นอย่างครูเงาะเนี่ย ครูเงาะเป็นคนที่ชอบพูดจาเสียงดังฟังชัด เพราะครูมีคุณพ่อเป็นทหารเมื่อมีคุณพ่อเป็นทหาร แล้วคุณพ่อสำหรับเราเนี่ยคือไอดอลอ่าสำหรับครูเงาะเนี่ยมอง คุณพ่อเนี่ยชื่นชมสรรเสริญแล้วเวลาเห็นคุณพ่อพูดเสียงดังฟังชัด เราจะรู้สึกเท่มากเลย ไอ้สิ่งเนี้ยค่ะด้วยจิตของมนุษย์เนี่ย มนุษย์เราอ่ะมันจะมีจุดที่ครูเคยสอนไปชื่ออะมิกดาลาจำได้ไหมคะที่เป็นตัวรักตัวกลัวตายเด็กศูนย์ถึงเจ็ดขวบเนี่ยมันจะรอดหรือไม่รอดขึ้นอยู่กับคนที่เลี้ยงดูมัน ถ้าสิ่งไหนที่คนเลี้ยงดูไอ้เจ้าเด็กคนนี้ทำแล้ว ดีเด็กคนนี้ก็จะคิดเรียกเลยว่าสิ่งนี้จะ ฉันจะต้องเอามาอยู่ในตัวฉันเพราะมันจะทำให้รอดถ้าคนนี้ทำแล้วไม่ดีฉันไม่ชอบฉันก็ไม่เอามาอยู่ในตัวฉันเพราะมันจะทำให้ฉันไม่รอดเช่นถ้าพ่อบางคนแบบ ด่าเสียงดังบ้านโวยวายแม่งง่ายปุ้งปังเสียงดังเด็กเหล่านี้จะรู้สึกถึงความไม่รอดของเสียงดังเขาจะกลัวเสียงดังแล้วจะทำให้ตัวเองเลือกที่จะเป็นคนพูดเบา เพราะเขารู้สึกว่าการพูดเบาเป็นสิ่งที่ดีการเสียงดังเป็นเรื่องไม่ดี เด็กมันจะเลือก character แบบนี้เลยแต่ตรงกันข้ามเนี่ยอย่างบางคน การเห็นเสียงดังโอ้โหคุมลูกน้องเป็นกองพันเลยอะเท่มากเลยอะโหเจ๋งอะงั้นฉันก็เลยเอาสิ่งนี้มาเป็น character ของฉัน นึกออกไหมคะก็เลยกลายเป็นคนที่พูดเสียงดังฟังชัด ทีนี้พออะไรที่มันเกินนะคะอะไรที่มันเกินคำว่าดังเกินไปหรือเบาเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งสองอย่าง มันต้องถามตัวเองก่อนว่าวันนี้เราต้องถามตัวเองไอ้เสียงเราที่เรามีวันนี้ที่เราพูดดังเบาเร็วช้าเนี่ย เราไปได้รับอิทธิพลจากใครมา เป็นอิทธิพลจากไอดอลหรือเป็นอิทธิพลจากความไม่ชอบนะคะฉันพูดเสียงเบาเพราะว่าคุณแม่พูดเสียงเบาแล้วท่านสุภาพมากๆเลยหรือบางทีคุณแม่อาจจะบอกว่าคนดีๆเขาไม่พูดกันเสียงดังหรอกนะลูกเด็กก็อยากเป็นคนดีๆของแม่ถูกไหมก็เลยเลือกที่จะเป็นคนพูดเสียงเบานะทีนี้เสียงดังเบาหรือเอ่อเร็วช้าทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียเห็นไหมคะถ้าคนพูดเบาๆพูดช้าๆแบบนี้นะคะก็จะมีข้อดีคือน่าฟัง ดูแล้วใจเย็นสบาย ดูไม่น่าเป็นพิษเป็นภัยกับใครได้ อันนี้แค่ดูนะคะ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ดูเป็นแบบนั้น ทีนี้แต่ถ้าเกิดคนคนนี้จะไปสร้างแรงบันดาลใจจบต้องการไปปลุกให้คนลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง วันนี้เราอยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาค่ะ แล้วออกมาทำกัน คนละไม้คนละมืออย่างเต็มความสามารถ ก็ไม่สามารถใช้ได้ถูกไหมคะ แล้วมันผิดที่ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าคนพูดเสียงดังอ่ะมันอาจจะดูโหวันนี้นะคะเราอยากให้ทุกคนร่วมมือกันออกมาทำกัน ปลุกเร้าคนได้ไปเชียร์คนอื่นอ้าวสู้ๆดังได้ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณเอาไปใช้อันเนี้ยในการปลอบโยนคนที่เขากำลังอ่อนแอเสียใจแล้วเราไป เชื่อพี่สิทุกอย่างมันจะดีใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายสบายใจได้ทุกอย่างโอเค น้ำลายฟูมปากนะคะไอ้ที่กลัวอยู่แล้วกลัวอีตัวนี้มากกว่าอีกนะคะฉะนั้น เราต้องดูว่าเสียงของเราเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ไหนแล้วเราใช้แบบไหนถ้าเราจะเบาแล้วเราไปสอนคนจำนวนมากเจอพูดกับคนจำนวนมากเบาก็ไม่มีอำนาจนะคะในการที่จะทำให้คนดึงคนอยู่หรือถ้าเราต้องการปลอบประโลมคนแล้วเราใช้เสียงดังก็ไม่สามารถปลอบประโลมใครออกไปได้ทีนี้ปัญหาคือ พอคนที่เป็นคนเสียงเบาโดยปกติ ก็จะไม่ค่อยชอบคนเสียงดัง คนเสียงดังก็จะไม่ชอบคนเสียงเบา นะคะแล้วอะไรถึงเรียกว่าพอดีนะคะ สิ่งที่พอดีก็คือถ้าวันนี้เป็นการสื่อสารแบบตัวต่อตัว พยายามฟังค่ะว่าเสียงของเขาอยู่ระดับไหนถ้าเราอยากให้คนคนนี้เปิดใจกับเราให้เราปรับเสียงของเราเนี่ยให้เท่าเท่ากันกับเสียงของเขา เช่นถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่เราพูดด้วยเขาเป็นคนพูดแบบนี้แล้วเรามาเจอเขาตรงหน้าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะเราก็อ๋อค่ะสวัสดีค่ะเราก็พูดเสียงพอๆกับเขาถ้าเราไปเจอคนคนนั้นเขาเป็นคนพูดเสียงดังเราก็เพิ่มวอลลุ่มเสียงของเราให้ดังขึ้นสักนิดนึงให้ใกล้เคียงกับเสียงของเขาก็จะเป็นเสียงที่เขาเรียกว่า rapport หรือการเข้ากันได้ดีเคมีก็จะสัมพันธ์กันนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ตะโกนตะโกนตลอดเวลาแม้กระทั่งที่ที่มันไม่จำเป็นต้องตะโกนแล้วเสียงดังจนทุกคนอาจจะหันมาบอกเฮ้ย เบาๆหน่อยนะเราก็ต้องไม่ใช่บอกก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้มันไม่ใช่นะคะการเป็นตัวของตัวเองต้องอยู่บนพื้นฐานของสถานที่และ เวลากาละหรือเทศะนั่นเองนะคะมารยาทเป็นเรื่องสำคัญนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการพูด ให้เสียงดังฟังชัดต้องเป็นเสียงที่ออกจากรูปปากที่ถูกต้องชัดเจนนะคะแล้วก็ไม่ใช่เป็นการ ตะเบง นะถ้าเกิดสมมุติ เสียงดังมันคือโทษนะคะถ้าครูเสียงดังเอาเอาเอาไมค์ไว้ใกล้ห่างๆหูหน่อยก็ได้นะคะถ้าเสียงดังคือเฮ้ยวันนี้ค่ะสิ่งที่ครูอยากจะมาพูดนะคะมันเป็นเรื่องแบบนี้อันนี้อันนี้เรียกแหกปากถูกไหมคะเรียกว่าตะโกน เส้นเสียงจะทำลายกันอย่างชัดเจนแล้วมันจะทำให้คุณเส้นเสียงอักเสบได้เสียงดังฟังชัดคือการที่เราพูดแล้วเปิดปากรูปปากเราชัดใช้เต็มเสียงไม่ต้องตะโกนไม่ต้องแผ่วใช้เต็มเสียงของเรานะคะให้เป็นเนื้อเสียงที่มีลมผสมด้วยถ้าเนื้อเสียงล้วนๆไม่มีลมเลยเนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบ เหมือนเราเคยได้ยินพวกแบบ
งอพี่งอสองโลร้อยพี่
เนี่ยค่ะเนี่ยเขาเรียกเสียงไม่มีลมเลยเนื้อแน่นๆเลยแล้วมันจะน่ารำคาญถ้าลมเยอะๆคือจะเป็น ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ ขณะนี้ทางห้างของเราอันนี้ลมล้วนๆไม่มีเนื้อนะคะน่ารำคาญทั้งสองเสียงนั้นเราก็ต้องไปฝึกเรื่องของการใช้เสียงนะคะให้เสียงของเรานั้นมันมันผสมกลมกันถ้าคุณเป็นคนเนื้อเสียงเยอะให้หัดพูดเบาๆลงมานะคะถ้าคนที่เป็นคนเนื้อเสียงน้อยให้ฝึกพูดคำว่า เน่เน่เน่ทำเสียงเหมือนแบบเหมือนเหม็นอะเขาเรียก nasty sound นะคะเน่เน่เน่ให้เสียงขึ้นจมูกมันจะทำให้เนื้อเสียงเส้นเสียงของคุณแข็งแรงขึ้นแล้วทำให้เสียงของคุณดังฟังชัดนะคะคนที่พูดเบาเกินไป นอกจากมาจากความการเลี้ยงดูแล้วหลายครั้งที่พูดงุบงิบงุบงิบมาจากการที่เราไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่รับผิดชอบทุกอย่างที่เราพูด พูดให้มันเบาๆเผื่อคนเขาจะไม่ได้ยินเขาจะได้ไม่ต้องมาตัดสินฉันว่าถูกหรือผิดพูดให้มันรัวๆเร็วๆไป คนเขาจะได้ไม่ต้องมารู้ว่าฉันพูดอะไรง่ายๆแค่คุณไม่อยากรับผิดชอบแค่นั้นเองเลยค่ะคนที่พูดเบา ฉะนั้น การพูดมันคือการพูดเพื่อคนอื่นจะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ นั้นเราจำเป็นจะต้องพูดให้ดังฟังชัดนะคะไม่ใช่ตะโกนไม่ใช่เบาเกินไปนะเราก็ต้องแยกตรงนี้ให้ขาดแต่ดังเกินไป วิธีวัดง่ายๆคือถ้าคนส่วนใหญ่บอกว่าดังเกินไป อ่าเราก็ต้องฟังเขาแล้วเราต้องดูแต่ถ้าเกิดคนที่มาบอกเออหนูเป็นคนพูดแบบนี้แล้วพี่ดังเกินไปบางทีเขาอาจจะใช้มาตรฐานของตัวเองที่พูดเบามาทั้งชีวิตวัดเราก็ได้นั้นจะให้ดีที่สุดลองง่ายที่สุดนะคะอัดเสียงตัวเองค่ะในการคุยกับคนทั่วไปในโต๊ะอาหารลองอัดเสียงตัวเองเลยแล้วก็ลองดูว่าเสียงของเรามันโดดขึ้นมากว่าคนอื่นไหมหรือโดดเบาลงไปกว่าคนอื่นไหมเพื่อที่เราจะได้รู้ตัวเพราะเสียงที่เมื่ออยู่ในหัวเราได้ยินมาทั้งชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตเราไม่มีทางรู้ตัวหรอกค่ะว่าเสียงจริงๆของเรานั้นน่ะมันดังไปเร็วไปช้าไปเบาไปแค่ไหนนอกจากการที่เราจะถอดมันออกมาแล้วมองมันเรากับเราเป็นบุคคลที่สามที่คอยตรวจสอบมันตรงนี้ค่ะจะทำให้เราเกิด awareness หรือการรับรู้ว่าอืม นี่ฉันพูดเร็วจริงๆนะอืมนี่ฉันพูดรัวมากๆเลยนะนี่ฉันพูดเบาเกินไปนะนี่ฉันดังเกินไปนะนะคะแล้วถ้าเกิดพอเรารู้แล้วเราก็ปรับตามที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ